สวัสดีเช้าที่สดใสนะคะ วันนี้ เราจะมาทำ vlog 1วันของเรานะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนย้ายของค่ะ ย้ายหอ ย้ายของเข้าหอใหม่นะคะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็เก็บของเสร็จแล้วเรารอเพื่อน กำลังรอเพื่อนจะไปขนของนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะคะทุกคน นี่ แบบทำไมมันเยอะขนาดนี้ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเรามา DIY เรามาซื้อของเข้าห้องกันค่ะ หลังจากที่เราเก็บของเสร็จนะคะ แล้วก็นอนพักไป เก็บห้องเสร็จแล้วก็นอนพักไปแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ เราก็มากินข้าวเย็นกันค่ะ ส้มตำแซ่บๆนะคะ เพื่อนเอามาฝากจากสุโขทัยเลยนะคะ เราก็กินกัน 5 คนนะคะ เขินว่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปอาบน้ำกันนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะกลับมานอนเลย ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้านอนกันแล้ว Good night นะคะ